และพีก็อนเิยาเพีครับมรผมก็รู้สึกว่าการผมมันเป็นความรู้สึกที่เคดี๋ยวกี e o นี้ราว่าเขาอยู่เคียงข้างเดียสตม่รักดูต่างันเนี่ยพี่ปีปีเท้าวมลสอว่าจะกูจะกล้แ้ัตงันเนี่ยพีมดาดูจร้นนิงอ่ะวันนั้นอ่ะมันติด การไปรับด้วยใช่รางวัลคมชลึกออดด้วยมันมันอยู่ในโปรเซสกั้งแต่ต้นเลยไม่ได้ไปแต่ว่าช่วงที่เราแบบพักเบรกัปแล้วก็มานั่งดูมาตลอดว่ามันถึงไหนแล้วเราก็ร่วมลุ้นไปด้วยเราก็ร่วมอะไรนี้ไปด้วยครับและสำหรับรางวัลคมชนลึกออดครั้งที่17ประเภทป๊อปูล่าโวสาขา อะขึ้นอ่ะยากินเด้กินกันแน่แฟนหรอแฟนงงจะปรอฟนี่พี่ตื well, ่นอะไรกินของี้าจ่อัสนะครับก็อยากมามากๆแต่ว่ามาไม่ได้นะสาตุดก็กกก รางวัลซีรีส์ไทยยอดนิยมก็คือเขามีม้องวันแต่ว่าพี่ก็กูจะ้โอเคแล้วครับขอบคุณครับนีละผ่านแล้วคือเราเนี่ยราต้องแล้เราได้ยินเสียงเ้ยนี่สิกินททำไมมันได้ยินเสีหรือิธนี่ยมันแปลกปะเพียงก็บอกว่าอ๋อเพียววีดีโอนี่ก็ พี่ดีคออะไรพี่มันแบบชัดมากเลยนะเราก็เลยได้ออกมื <c oughs> อง๋อคือเขาเป็นเซอร์ไพรส์อย่างนี้ <c oughs> ทำไมได้เสียกินวะ <c oughs> ไม่เขาคุยกันจริงจริงจริงเหรอเออ <c oughs> ตอนที่เรารับรางวัลเสร็จแล้วอะจริงๆพีพียงอัเสียไม่เสร็จงั้นเรารีบออกไปเลยแล้วการว่าเราเอารางวัลไปส่งให้เขาทันทีในวันเดียวกันในใน,ในมวลความรู้สึกนั้นไปเลยอ่ะมันอาจจะดีกว่าไปให้เขาวันหลังมันก็เลยเหมือนก,กับรถตู้วันนั้นกับทีมทุกๆคนเลยไม่ใช่ผมคนเดียวก็ไปด้วยกันเลยเลยครับขอบคุณทุกคนสำหรับคะแนนโหวตด้วยเราเราได้เห็นหมดเลยนะเร,เราเรารู้สึกทุกๆอย่างเลยแล้วก็ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้เราเพราะว่า อีกหนึ่งอย่างที่ทําให้พี่อยากทํางานทุกวันนี้แล้วก็อยากจะพัฒนาตัวเองแบบในทุกๆด้านอะไรก็มาจากทุกคนเลยค่ะ